ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปนะฮะที่ผมแนะนำเพื่อนๆไปครับว่าอยากให้ผมคุมทีมเล็กๆอย่าง Wealdstone เอฟ ซี เนี่ย อุ่นเครื่องเจอกับทีมอะไรบ้างครับ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นฤดูกาลที่สามนะฮะของผมกับทางด้าน Wealdstone เอฟ ซี นะครับที่เพิ่งได้เลื่อนชั้นสู่ลีกทูนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วผมจบอันดับหกเนาะแล้วก็ได้เพย์ออฟนะครับจนได้แชมป์ในการเพย์ออฟนะมีสิทธิ์เลื่อนชั้นมาสู่ลีกทูเป็นที่สิบสองนะครับ ก็ปกติเนาะ ในหน้า ของปฏิทินครับตรงนี้ครับ มันจะมีให้เราอุ่นเครื่องนะครับ ปกติมันจะมีอัตโนมัติเลยให้เราสามทีมนะครับ เราสามารถกดลบได้นะฮะแล้วก็ confirm เพื่อเลือกทีมใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์นี้นะฮะคลิปนี้ จะเป็นการลองแผนการเล่นนะครับที่เพื่อนๆได้ส่งมาให้ผมทางเพจ Facebook อ้นเกมนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าแผนการเล่นที่เพื่อนๆส่งมาหาผมทีมแรกนะฮะคือ Manchester United นะครับ ที่ให้แผนการเล่นมานะฮะแต่ว่า General Attack Defense น่ะให้เป็นสไตล์แบบผมนะดูว่าผลการแข่งขันตอนที่เจอกับแมนยูเนี่ยผลการแข่งขันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะจะชนะถล่มทลายจะเสมอ หรือว่าจะแพ้แบบถล่มทลายนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะฮะก่อนอื่นครับก่อนรับชมคลิปนะฮะไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมนะครับสองช่องทางเหมือนหลักๆเหมือนเดิมนะครับเพจ Facebook อ้นเกมนะครับที่คอยสตรีมเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสอง เป็นหลักนะแล้วก็ลงข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งฮะ ช่องทางของ YouTube นะครับ CKJS Channel นะครับเป็นช่องทางลงเกมอันนี้เป็นหลักเหมือนกันนะครับแล้วก็ลงเนื้อหาอื่นที่น่าสนใจในปัจจุบันนะครับแต่ว่าตอนนี้ทาง YouTube ยังไม่สามารถสตรีมได้นะเดี๋ยวยังไงถ้าสตรีมได้ตอนไหนผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อย่าลืมสองช่องทางนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวก่อนไปอุ่นเครื่องกับทางด้านแมนยูเนี่ยผมจะ พาไปดูการอันดับนะฮะแล้วก็แผนการเล่นกับผมนะครับปัจจุบัน ผมเล่นแผนแบบนี้นะฮะอันนี้คือแผนปัจจุบันนะตั้งแต่ผมปรับมาใช้ช่วงประมาณปลายฤดูกาลของดิวิชั่นห้าครับก่อนจบฤดูกาลนะผมปรับมาใช้แบบนี้นะครับจะมี ดี ซี สอง สาม คนนะครับ แล้วก็มี Defense Midfield ทางซ้ายแล้วก็ Defense Midfield ทางขวาอย่างละคนนะครับ เอ็ม ซี ขยับขึ้นมาเป็น เอ็ม ซี นะปกติจะเป็น ดี เอ็ม ซี นะครับผมขยับขึ้นมาเป็น เอ็ม ซี นะแต่ว่าสไตล์การเล่น เอ็ม ซี สองคนเนี่ย ผมยังให้เล่นมาสไตล์บอล winning midfielder นะครับก็คือสไตล์กองกลางตัวตัดเกมนะครับ ส่วนด้านหน้าสามคนนะผมขยับจาก เอ เอ็ม ซี ที่มีหมดเลยนะฮะ ขยับเหลือแค่ เอ เอ็ม ซี สองคนนะครับ แล้วก็กองหน้า เอฟ ซี คนเดียวเนาะกองหน้าผมใช้เป็น target target man นะกองหน้าเป้าครับส่วน เอ็ม ซี เนี่ย เอ เอ็ม ซี ผมใช้เป็นกองกลางตัวสร้างสรรค์เกมนะครับที่เหลือก็กองหลังเป็นที่เน้นสไตล์การเล่นที่เน้นวางบอลได้ดีนะครับแล้วก็สองข้างครับเป็นวิงแบ็กนะฮะ นี่ครับแผนการเล่นแบบนี้นะของผมนะครับใครจะลองมาใช้ดูก็ได้นะครับส่วนทางด้าน General ผมใช้แบบนี้นะครับ เน้นตรงกลางสนามนะฮะเข้าเน้นตรงพื้นที่กลางสนามเป็นหลักนะฮะแล้วก็การโจมตีผมปรับจากอ่า Very Defense มาเป็น Very Attack แล้วนะครับตอนนี้นะ แล้วก็ที่เหลือครับการส่งบอลก็แบบ normal ปานกลางนะฮะ อันจากนี้ก็เล่นแบบตามแผนเป็นหลักนะครับ Attack ก็ passing style ครับ ก็คือการส่งบอล ผมเน้นทั้งสามอย่างเลยนะ ทั้งทางด้านบอลสั้น บอลเล็ก แล้วก็ long ball ครับ ผมก็เลยเลือก mix นะฮะ ผสมสามอย่างนะครับ Attack Style ของผมที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนะฮะ ในทีมล่าสุดทีมเล็กๆ อย่างวีโซน เอฟ ซี นะครับ ที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาก็เน้นโจมตีตรงกลางเป็นหลักนะครับ ตามลูกศรสีน้ำเงินเลยนะ ส่วนกองหน้า อันนี้ผมเลือกแบบว่ายิงทั้งในกรอบแล้วก็นอกนอกกรอบนะครับ ก็จะเป็น mix นะฮะเหมือนกัน เพิ่งปรับมาใช้นะ ถ้าไม่ดีอาจจะมีปรับเปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับ ส่วนการขึ้นเกมด้านข้างครับลูกศรสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นการ play early cross เข้าไปนะครับ ปรับอย่างนี้นะฮะตอนนี้นะครับ Defense ผมใช้แบบนี้นะฮะ Passing ก็คือ all over นะครับ Target Style ก็คือการเข้าสกัดแบบ hard ก็คือปานกลางนะครับ แล้วก็ backline ครับกองหลังดันนะผมเล่นดันสูงนะครับ อันนี้คืออาจจะเป็นแนวทางการเล่นทีมเล็กๆเนาะอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะเพื่อนๆก็ลองปรับดูครับเพราะว่าต้องบอกว่าก่อนที่ผมจะมาถึงแผนอย่างนี้ได้ ผมเล่นไปหลายแผนมากครับ ถ้าเกิดใครติดตามผมในการ stream ผ่านเพจเฟซบุ๊กเกมนะฮะเห็นว่าผมปรับหลังสี่นะครับ กลางตัวรับสอง แล้วก็ เอ เอ็ม ซี ห้า คนนะครับ ไม่มีหน้าเป้าอะไรประมาณนี้เนาะก็ลองเข้าไปดูย้อนหลังได้นะตอน stream นะครับอ่ะเดี๋ยวขอจัดแท็กติกตามที่เพื่อนๆให้มาในเพจ Facebook อ้นเกมก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ครับผมขอจะเปิดเป็นอ่าจอเล็กๆขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ นี่เข้าไปที่เพจผมนะครับ นี่นะฮะใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่าเพจของผมชื่ออะไรนะ เข้ากดติดตามได้ก็จะทิ้งลิงก์ที่เกี่ยวกับส่งข้อความมาหาผมได้นะ โดยตรงก็ได้ครับว่าเออพี่ ผมอยากให้พี่อุ่นเครื่องกับทีมนิดหน่อย ใช้ผู้เล่นแบบนี้นะครับ สไตล์การเล่นแบบนี้ General Attack Defense แบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับ ตอนนี้เพิ่งมีแค่ทีมเดียวเองนะ เหลืออีก แปด ทีมนะครับ ทั้งหมดมาอุ่นได้ เก้า แมตช์นะครับ แมตช์อุ่นเครื่อง ไม่รวม pre-season นะ ซึ่งผมจะไปอุ่น pre-season นะ ผมจะอุ่นเครื่องอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไอ้ตรงหน้าโพสต์ที่เกี่ยวกับให้ส่งคอมเมนต์มานะ ว่าอยากผมเจอทีมอะไรอุ่นเครื่องกับใครนะครับ นี่เข้ามาดูได้นะครับ นี่นะฮะ ก็มีส่งมาคนนึงแล้วนะครับ ให้อุ่นกับแมนยูนะครับ นี่ครับ คุณชานนท์ชุมใหม่นะครับ เจอแมนยูแผนนี้จัดไปครับ นี่นะฮะ แต่ว่าสไตล์การเล่นต่างๆ นี่เพื่อนคุณคุณเพื่อนอ่าคุณเพื่อนนี่บอกมาว่า เพื่อนๆได้บอกว่าขอจัดเอาตามความชอบเลยครับ ผมไม่ค่อยมีความรู้แท็กติกนะอ้าวเดี๋ยวจัดให้คุณชานนท์หน่อยนะครับโอเค แผนแบบนี้นะฮะผมขออนุญาตเซฟรูปแป๊บหนึ่งนะครับอ่าบันทึกก่อนนะ เดี๋ยวจัดตามนะครับ จัดตามเลย ก็คือจะใส่ผู้เล่นเท่าที่มีนะฮะ ตามแผนที่คุณชานนท์ส่งมาให้นะครับ โอเค เดี๋ยวก็ไปเปิดหน้ารูปนะครับ อ่านี่นะครับ นี่ขออนุญาตขยายนิดนึงนะ โอเค ก็ดูกันเรียบเรียวๆไปเลยนะครับ ที่เห็นนี่รู้สึกจะเป็น Defense Center นี่สามคนนะครับ แต่ว่าขยับมาตรงนี้นะ นี่นะครับ โอเค ก็จัดผู้เล่นเท่าที่ผมมีนะครับ ของคุณชานนท์นี่เป็นทางด้านปีเตอร์โบโลนะครับ ที่คุมอยู่นะครับโหแต่มีนักเตะดีๆหลายคนเลยนะนี่ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา มีเงินต้อง แปดสิบเอ็ด ล้านนะ <laughs> มีเฟอร์รานตอเรสด้วยโหดมากเลย อ๋อโอ้โห มีดอนมาดูน่าด้วยนะครับนี่ อ๋อแล้วก็มีทางด้าน ดี เอ็ม ซี สามคนนะครับ อ่าผมขยับมานะฮะ เดี๋ยวขอจัดแบบนี้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยขยับอีกทีว่าจะเอาใครมาเล่นนะฮะ อ๋อไม่ได้ฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะต้องขยับขึ้นมาหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะครับ ขอจัดผู้เล่นก่อน โอเคครับ จัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า ตามแบบนี้นะครับ ตามต้นฉบับเลยนะ Defense Center สาม นะครับ ดี เอ็ม ซี อ่าสาม สามคนนะฮะ ที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ ดี เอ็ม ซี อยู่ข้างหน้าอีกคนหนึ่งครับ เป็น เอ็ม ซี หนึ่งคนนะครับ เอ เอ็ม ซี สองเนาะที่เหลือนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่แผนตรงกันแล้วนะครับ แผนการเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะขยับผู้เล่นให้มัน balance นิดนึงนะครับ อ่า เข้ามาแล้วหาเป็นใครที่เล่น เอ็ม ซี ได้ฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ เล่นได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าค่าพลังเยอะอยู่นะ เซเป็นสแตนคูขึ้นมาแล้วกัน โอเคอ่ะประมาณนี้นะ ประมาณนี้คนนี้เล่นแบ็คแบ็คซ้ายนะฮะ แต่ว่าผมเล่นไป ดี เอ็ม ซี นะไอ้ ดี ซี นะครับแทน สไตล์การเล่นผมจะปรับเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ขออนุญาตปรับเป็น Playmaker แล้วกันนะฮะ ตัวสร้างสรรค์เกม อ่ะ อย่างนี้นะครับ อ่า ขอเล่นสไตล์ผมนะ เพราะว่าคุณชานนท์เขาไม่ได้ส่ง อ่า สไตล์การเล่นของนักเตะมาให้นะ ส่วน General Attack เนี่ย ผมจะใช้แบบผมมาก่อนนะครับ ว่าดูว่าความแตกต่างเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะฮะ แบบเดิมนะครับ นี่นะฮะ จะเห็นได้ว่าตรงแผนผังการเล่นที่เราเปลี่ยนไปเนี่ย นักเตะก็จะเปลี่ยนไปตามด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ส่ง at general นะฮะ attack แล้วก็ defense มาให้นะครับ อ่า นี้นะ แผนแบบนี้นะครับ ก็ผมจะใส่ผู้เล่นที่ดีที่สุดลงไปนะฮะ เพราะประมาณนี้นะครับ ที่มีดีที่สุดแล้วแหละ เพราะว่าทีมผมก็เงินหมุนเงินถังไม่ค่อยเยอะนะฮะ มีแค่สามแสนกว่าเอง แล้วก็ต้องคอย balance นักเตะนะครับ หานักเตะอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ก็แมตช์แรกที่อุ่นเครื่องจะเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับ เพิ่งขึ้นชั้นมานะครับ เพิ่งขึ้นชั้นมา โอเคครับ แล้วก็มาถึงวันที่เราต้องอุ่นเครื่องกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับ นี่นะฮะ น่าจะเป็นอันดับสุดท้ายที่อุ่นนี่ครับ <laughs> ไปเยือนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยครับ เสียดายนะ ไม่ได้เล่นในบ้านครับ ถ้าเล่นในบ้านก็อาจจะได้ตั๋วเข้าชมคนเยอะเข้ามาหน่อย อาจจะเป็นรายได้สโมสรนะครับ แต่ว่าไม่ได้เตะในบ้านไม่เป็นไรฮะ ถือว่าประสบการณ์นะครับทีมผม <laughs> นี่นะครับอ้อมีผู้เล่นบาดเจ็บซะแล้วครับซิสกี้ฮะ มาเจ็บนัดที่อุ่นเครื่องซะอีกนะครับ เอาใครดี ที่ค่าพลังน่าจะเยอะที่สุด อ่ะ เป็นเลอรอยแล้วกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เปลี่ยนตัวครับ เนี่ยตามนี้เนาะ โอเค สไตล์การเล่นแบบนี้นะครับ General Attack แล้วก็ Defense นะครับ อาจจะเป็นแนวทางสำหรับใครที่เล่นทีมเล็กอยู่นะ ก็ก่อนมาถึง ก่อนจะมาถึงแผนที่ผมบอกที่ผมเล่นเนี่ย คือมันเปลี่ยนไปหลายแผน เราก็ต้องหาแผน อ่า ที่มันดีไปก่อน พอ บางนัดหรือว่าช่วงไหนมันเริ่มแย่อาจจะปรับแผนการเล่นดูก็ได้นะครับ มันมันบอกไม่ได้ว่าแผนไหนจะดีหรือไม่ดีกับทีมเราเนาะ บางทีเอาแผนผมมาใช้อาจจะดีกับอีกเซฟหนึ่ง อีกเซฟหนึ่งอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ อ่า แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อ่า continue ไปครับ นี่นะครับ เนี่ยแมนยูเขาก็จัดชุดใหญ่มาเลยนะครับ โอ้โห แต่ละคน ดูฮะ แมนยู ซานโช มาชิอาลฮะ บูโน่นะครับ เตอร์บองกองเต้ก็อยู่นะครับ นี่แต่ละคนโหดๆทั้งนั้นเลยครับ จะรอดไหมฮะ ถามใจเธอดูนะครับ <laughs> ก็เตรียมเข้าสู่สนามครับ กับผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ อุ่นเครื่องกับทางด้านวิสโรน เอฟ ซี ของผมนะฮะ แมตช์อุ่นเครื่องแมตช์แรกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นฤดูกาลที่สามของผมแล้วนะ กับทางด้านวิสโรน เอฟ ซี ครับ ก็ฤดูกาลนี้ได้ขึ้นชั้นสู่ลีกทูเรียบร้อยแล้วนะครับ อุ่นเครื่องแมตช์แรกนะฮะ อย่างที่สัญญาไว้นะครับว่าให้เพื่อนส่งคอมเมนต์มานะครับ อยากผมเล่นแผนอะไรแท็กติกแบบไหนนะครับ นี่นะฮะ แมนยูก็จัดชุดใหญ่มาเลยนะครับ นี่มันก็เตะแชมเปี้ยนลีกเลยนะ <laughs> เดี๋ยวว่าจะไปรอดหรือเปล่านะครับ เจอกับแมนยูนี้เกมมาเยือนนะฮะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด มีซานโช มาเทียบูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ รูปเกมเริ่มนะครับ ช่วงต้นเกมก็ยังสูสีอยู่นะ โอกาสยิงเนาะมากกว่านะช่วงต้นเกม เดี๋ยวขอปรับภาพไฮไลท์เป็นออเนาะ จะได้เห็นไฮไลท์เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าคูณเก้าสิบเหมือนเดิม นี่ไงไฮไลท์ โอ้เราโอกาสยิงสี่ครั้งตรงกรอบสี่เลยครับตอนนี้ถือว่า แผนการเล่นใช้ได้นะครับ การครองบอลนี่ยังสูสีกันอยู่นะ ไฮไลท์ตัดไปเป็นแมนยูก่อนครับจังหวะนี้ ฮินเดเลิฟอ่ะโดนสกัดได้ครับตรงนี้ คาร์ลอนครับแย่งมาเองจังหวะนี้ลุยมาแล้ว โดนสกัดกลับคืนได้เหมือนกันครับซินิกี้เลี้ยงมาเองครับจังหวะนี้ไม่มีใครเข้าครับมาคนเดียวมาคนเดียวยิง โอ้โหเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับ เซนิสกี้ครับยิงประตูให้กับวีโซน เอฟ ซี ครับขึ้นนำเจ้าบ้านแมนยูไปแล้วครับหนึ่งประตูศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบหกเลยนะครับแหมเซอร์ไพรส์ครับ ทีมน้องใหม่ของลีกทูครับวิลสโตน เอฟ ซี ครับขึ้นนำเจ้าบ้านอย่างแมนยูของโอเลกุนาโซชาไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ดูครับว่าแมนยูจะกลับมาได้หรือเปล่าครับ จังหวะนี้มีเกมการฟาวเกิดขึ้นครับ โอ้โห ใส่จะโดนใบอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันจะใบแดงหรือเปล่าไม่แน่ใจขอดูอีกทีนะ เพราะวันนี้ผมอัดเสียงแยกนะก็เลยไม่ได้เห็นภาพเต็มๆเท่าไหร่นะครับ แล้วยังเป็นแมนยูบุกอยู่นะครับตอนนี้เคลียร์มาได้ครับ วิลสโตน เอฟ ซี ยังไม่พ้นครับ แมนยูก็เริ่มครองเกมเยอะขึ้นนะฮะแต่ว่าโอกาสยิงของเรายังมากกว่านะครับยิงห้าครั้งตรงกรอบห้าครั้งได้แค่ประตูหนึ่ง จ่ายไปทางซ้ายครับจังหวะนี้ยิงผู้รักษาประตูเราเซฟมากครับจังหวะนี้ พานิเดโลนะครับผู้รักษาประตูคนนี้ฮะแมนเล่นมาตลอดนะฮะตั้งแต่เล่นมา โอกาสยิงแมนยูเยอะขึ้นครับสามครั้งตรงกรอบหนึ่ง มาทางขวาครับจังหวะนี้โยนเข้ามาเลยมาถึงยิงเรียบร้อยครับโอ้โห บอลนี่เลยมาถึงอองทินี่มาซิยาวครับยิงประตูตีเสมอให้กับแมนยูครับเจ้าบ้านตีเสมอวิสโตน เอฟ ซี ไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ดูครับไฮไลท์จังหวะนี้ครับเป็นใครส่งมาครับเป็นบูโน่โฟนาวครับเลี้ยงมาเองแล้วจ่ายตักขวางสนามมาเข้าตรงกลางเรียบร้อยครับหนึ่งหนึ่งเลยจ่อๆครับ จังหวะนี้ แมนยูโอกาสยิงมากขึ้นครับช่วงท้ายครึ่งแรกฮะ หมายกันครับโยนมาของเข้าสนามเหมือนกันเก็บบอลได้ซัดติดบล็อกก็จังหวะนี้เกิดจะเป็นลูกจังหวะแบบเมื่อกี้แล้วที่ตีเสมอครับแมนยู ขึ้นเกมทางขวาเป็นหลักนะครับ ท้ายเกมครับ เราจะทำได้หรือเปล่าครับ จังหวะนี้โดนเบียดออกไป สูสีขึ้นเรื่อยๆครับ ท้ายครึ่งแรกของแมนยู แล้วก็จบครึ่งแรกครับเป็นทางด้านแมนยูครับเปิดบ้านยังเสมอกับบิสโตน เอฟ ซี ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในแมตช์อุ่นเครื่องของบิสโตน เอฟ ซี ครับแมตช์แรกฤดูกาลสองพันยี่สิบสาม เรตติ้งก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การครองบอลเป็นแมนยู ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับบิสโตน เอฟ ซี สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงห้าครั้งตรงกรอบห้าแมนยูโอกาสยิงสี่ครั้งตรงกรอบสองนะครับ นี่ฮะก็สีส้มๆก็คือนักเตะที่เล่นได้นะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ อันนี้จะไม่ปรับอะไรเลยนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลย นี่นะครับ แม็กควายได้บอลเขาจังหวะนี้ อยู่มาทางซ้ายครับ เก็บบอลได้ครับซานโชลุยมาเองจังหวะนี้หลบมาหนึ่งคนแล้วสองสามยิงติดบล็อกครับแม่จังหวะนี้ กองหลังช่วยกันได้ดีครับกองหลังแล้วก็ ดี เอ็ม ซี สามคนนะที่อยู่ข้างหน้านะครับ แต่โอกาสแมนยูของก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะบวกกับไฮไลท์มีมาตลอดนะครับตอนนี้ ซานโชมาอีกแล้วครับฝั่งซ้ายลุยมาเองสไลด์ไม่โดนครับหลบมาสองคนแล้วเลี้ยงมาอีก หลบยิง ยังปัดออกไปได้ครับพานิเดโล คอนเนอร์ครับแมนยู เปิดเข้ามาจังหวะนี้มง ภาพมันมันเล็กนะฮะอาจจะมองไม่ถนัดนะครับขออภัยยังสกัดออกมาได้ครับทางด้านวิสโตน เอากองเต้ออกครับ เอาดีแคลไลท์ลงไปครับทางด้านแมนยู อุ่นเครื่องนี่เราสามารถเปลี่ยนผู้เล่นได้ห้าคนนะครับ แล้วก็ฟุตบอลยุโรปเปลี่ยนได้ห้าคนเหมือนกันนะครับ ฟุตบอลยุโรป ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูโรปาลีก แล้วก็น่าจะรวมถึงสโมสรโลกด้วยนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เช็คเท่าไหร่นะ แต่น่าจะได้ห้าคนเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นบอลอังกฤษนะฮะ บอลพรีเมียร์ลีก หรือว่าลีกของอังกฤษนะครับ เอฟ เอ ครับ ลีกครับ คอมมูนิตี้ชิลด์ พวกเนี้ย ก็คือเปลี่ยนตัวได้ก็สามคนเหมือนเดิมนะครับ ไฮไลท์ตอนนี้ก็เป็นทางด้านแมนยูเขาบุกตลอดเลย โยนมาทางขวาครับจังหวะนี้ บูโน่โฟนาครับ เก็บบอลได้ หลบมาหนึ่งครับจังหวะนี้ ยิง ยังปัดออกไปได้ครับจังหวะที่ผู้รักษาประตูเรา จะเตะบนครับเตอร์มอง นี่ก็เพิ่งย้ายมาฮะ เปิดเข้ามาเสร็จ สกัด ยังเคลียร์มาได้อยู่ครับ ยังไง เกือบครับจังหวะนี้ เตะมองออกครับ เปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่ง บล็อกปลาออกครับ ลินการ์ดลงไป ก็ทยอยเปลี่ยนตัวผู้เล่นเรื่อยครับ ทางด้านโอเลกุนาโซชา หาจุดเปลี่ยนฮะ ต้องการประตูชัยครับ แมนยู โอกาสยิงเขาแปดครั้งแล้วฮะ ตรงนี้ต้องกรอบสี่ ลินการ์ดโยนเข้ามาจังหวะนี้ มง เขี่ยมาก่อนครับจังหวะนี้กองหลัง เดี๋ยวขออนุญาต ดูเปลี่ยน แอตแทกสักนิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนในวันสั้นนะฮะ แล้วก็เน้นในกรอบครับ ก็จะเปลี่ยนผู้เล่น ดูบ้างนะครับ ในช่วง หกสิบสี่ นาทีนะ ก็จะเปลี่ยนรวดเดียวเลยครับ ห้าคนไปเลยเนาะ ทีเดียวไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้นะครับว่า สำหรับสโมสรเล็กๆนะครับ การหานักเตะที่ มีค่าพลังและค่าใช้จ่ายที่เหมาะกับสโมสรเราหาแบบไหนได้บ้างนะครับ ก็หลักๆผมก็หานักเตะที่ค่าพลังสตาร์ท สี่สิบห้า นะขั้นต่ำนะที่ผมหาได้แล้วก็พอจะจ่ายค่าเหนื่อย ค่าธรรมเนียมในการเซ็นได้นะครับ เปลี่ยนหลายคนครับแมนยูเปลี่ยนเรื่อยๆครับตอนนี้เราเปลี่ยนทีเดียวห้าคนเลยนะ <laughs> แมนยูครับบุกมาทางซ้ายครับจังหวะนี้ทาเกส โยนเข้ามาครับยังมงเคลียร์มาได้เก็บได้อยู่ครับ ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห โทมัสปาเต้ครับจังหวะนี้ ยิงประตูให้กับแมนยูครับขึ้นนำทางด้านวิโซเอฟซีไปแล้วครับเพิ่งลงมาครับตรงนี้ตัวสำรอง ดูว่าจังหวะนี้ โขกออกมาครับแต่มันไม่พ้นครับดูครับแล้วจับได้ซัดเลยครับเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ ทีมของทางด้านโซชาขึ้นนำนะครับแมนยู เพราะว่าโอกาสยิงต้องบอกว่าครึ่งหลังแมนยูโอกาสยิงมากกว่าครับทำได้ดีกว่าเลยครึ่งหลังนี่เราโอกาสยิงแทบไม่มีเลยครับโดนมาต่อเนื่องครับจังหวะนี้ จะอุดได้หรือเปล่าครับทางด้านวิสโตนจะโดนเยอะกว่านี้ไหมฮะ มาทางซ้ายครับจังหวะนี้เคลียร์ไม่ขาดยังมงเคลียร์ไม่ได้ครับ แต่เปิดมาไม่ดีครับจังหวะนี้เก็บบอลได้ครับแต่ไม่มีอะไร มาทางขวาครับเมสันกรีนวูดหลบมาได้จังหวะนี้ยิงเปิดเข้าไปติดครับจังหวะนี้ ต้องเคลียร์มาก่อนครับ จะโต้ได้หรือเปล่าไม่ได้ครับภาพตัดไป ดิแคนไลท์ครับ ในทางซ้าย ปาเต ซานโช หลบมาครับจังหวะนี้ซัด เฉียดเสาไปนิดเดียวครับ ซานโชเนี่ยถือว่าโอกาสเยอะมากครับในเกมไม่ทำไม่ได้ครับเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งครับเอาโทนี่มาเซียออกครับแล้วก็เอสันคาวานี่ลงไป ก็แต่ชีวิตจริงก็มีข่าวกับทางด้านบาร์เซโลนานะว่าอยากไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาสักครั้งครับก่อนแขวนสตั๊ดนะครับสำหรับเอดิสันคาวานี่นะครับทำความความฝันตัวเองนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายของครึ่งหลังในเกมอุ่นเครื่องแล้วครับ ไฮไลท์นี่ก็ <laughs> ครึ่งหลังนี่มาเป็นแมนยูบุกฝ่ายเดียวเลยครับจังหวะนี้ไม่คมเองด้วยนะแมนยูครับ คือโอกาสเขาเยอะแต่ว่าตรงกรอบเท่าเราแต่ว่าประตูที่ได้ได้เท่าเราเลยนะแค่สองกับลูกสองสองลูกกับหนึ่งลูกเหมือนเราเลยนะครับไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่ ฟ้าเขาจังหวะนี้แม็กควาย โดนใบอะไรหรือเปล่าครับ กรรมการเรียกไปแล้วใบแดงหรือเปล่าอ่าใบเหลืองครับเฮเดนแม็กควาย มาทางซ้ายครับ หลักๆนี้ มาทางซ้ายเป็นหลักครับขวาบ้างนะฮะของแมนยู หลุดเข้ามาครับรินกาส ส่งบอลไปมากันอยู่จังหวะนี้ ยิงติดบล็อกครับแหมกองหลังเราไปเกะกะเขามากเลยนะ <laughs> ช่วยกันบังบอลได้ดีครับเกมรับเรา จะมีไฮไลท์บุกบ้างหรือเปล่าครับทางด้านวิโซน เอฟ ซี ลีเดอร์เลิฟอ้าวพลาดครับจังหวะนี้ลีเดอร์เลิฟ เฮลิเก้หลุดมาแล้วครับจังหวะนี้ลุยมาเองหลบมาได้ครับจังหวะนี้หลุดเดียวแล้วซัด ข้ามขาครับจังหวะนี้แม่กดไม่ลงครับแม่โอกาสมาแล้วทำไม่ได้ครับ ววิสก้าครับคอสเข้ามา ยังเคลียร์กันไม่ได้อยู่ครับแผงหลัง ต้องอาศัยลูกนี่ครับฉวยโอกาสครับทีมเป็นรองอย่างเราเนี่ยครับ กีดูมาทางขวาอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดเข้ามาไม่ดีครับพักอกออกหลังออกออกหลังไปครับจังหวะนี้ ขึ้นเกมมาครับแมนยู ยังเคลียร์มาได้ครับจังหวะนี้กองหลังมงมาได้ ท้ายเกมแล้วครับ จะจบที่สกอร์หน่อยครับฟาเนโลเปิดมาจังหวะนี้ อืมแล้วก็เป็น action สุดท้ายในเกมครับ แมนยูชนะไปครับสองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็จบแมตช์อุ่นเครื่องแมตช์แรกไปแล้วนะครับก็แพ้แมนยูไปสองต่อหนึ่งนะครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดของทางด้านแมนยูนะฮะ โซชายังอยู่คุมทางด้านแมนยูอยู่นะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลต้องบอกว่าแมนยูเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วก็ท้ายช่วงต้นครึ่งหลังเริ่มครองเกมเยอะขึ้นนะครับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนโอกาสยิงครับสิบเจ็ดครั้งเราเจ็ดครั้งแต่ว่าตรงกรอบเท่ากันนะห้าครั้งฮะ ก็เท่ากับว่าแมนยูน่าจะคมกว่านะครับบวกกับผู้รักษาประตูเราวันนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีนะได้แค่หกนะครับนี่นะฮะแผนการเล่นนะครับ สำหรับที่เพื่อนๆส่งมานะว่า ให้ผมเจอกับแมนยูนี่จัดให้แล้วนะครับตามแผนการเล่นที่เพื่อนๆส่งมาให้เลยนะ ก็ขอขอบคุณที่ส่งมาให้นะครับ นี่นะทีมอื่นอุ่นกันนะครับ ก็ยังเหลืออีก ออแมตช์ การแข่งขันอีก แปด นัดนะครับ เราสามารถกดเลือกได้เลยเนาะก็เพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมอุ่นเครื่องเจอใครอีก แปด นัดที่เหลือนะ ขอเป็นคนละหนึ่งทีมนะครับ อีก แปด นัดที่เหลืออยากผมเจอใครก็แจ้งผมมาได้นะ ผมจะทิ้งอ่าลิงก์ติดต่อทางเพจ Facebook อ้นเกมให้นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็เม้นมาทาง message ส่วนตัวผมก็ได้นะครับ แต่ถ้าทางที่ดีก็ เม้นมาในอ่าคอนเทนต์หรือว่าโพสต์ที่ผมโพสต์เกี่ยวว่าอยากให้อุ่นเครื่องเจอใครบ้างนะจะได้ต่อข้อความกันมาให้ยาวๆขึ้นแล้วก็ใส่รูปทีมมานะครับอย่างผมบอก ใส่รูปแผนการเล่นนะฮะ มาด้วยนะครับ สไตล์การเล่นมาด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็จะใส่ทางด้าน General มาด้วยก็ได้นะครับ Attack Defense มาให้หมดเลยนะครับ ผมจะได้จัดแผนการเล่น แล้วก็แท็กติกที่เพื่อนๆต้องการให้ผมเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ครับยังไงก็ ฝากติดตามทั้งสองทางนะครับ ทั้งเพจ Facebook เกมแล้วก็ YouTube นะครับ CKJS นะครับ ก็สำหรับวันนี้ พบกันใหม่ในวันคลิปต่อไปฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ